สวัสดีครับ ผมเล็กซี่หัดรีวิว ผมจะมารีวิวงานเรซินนะครับ นี่เลย กล่องใหญ่มาก เป็นงานเรซินของน้อง Sailor Moon นะครับผม อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เป็นลายของเขาเลย อันนี้ เป็นด้านหลังนะครับของกล่อง ส่วนข้างในนี้ผมเอาออกมาข้างนอกแล้วนะครับ แต่จะบอกว่ารอนานมากเลยนะครับ รุ่นนี้ผมจองตั้งแต่เอ่อเมื่อเดือนธันวาปีหกสี่ ผมเพิ่งได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ปีหกหก นานมาก อ่ะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยนะครับ อันนี้ผมเอาออกมาข้างนอกแล้วนะครับ เตรียมเอาไว้เพื่อความสะดวกรวดเร็ว เรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับผม ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ รอมานานมากรุ่นนี้ Sailor moon แกะเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันนะครับผม ผมจะหยิบมาทีละชิ้นเลยนะ เริ่มจากฐานก่อนนะครับผม ฐานของเขา ตื่นเต้นมือสั่น นี่ครับ สวยมาก ฐาน ฐานของเขานะครับ อันนี้เป็น Sailor Moon SuperS นะครับ เป็นงานเรซิน ฐานแล้ว อันนี้เป็น เอ่อ number นะครับ มีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบแปด ชิ้น ยี่สิบแปด ตัวนะครับผม ผมได้ตัวที่ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ เลขสวย อันนี้นะครับ จะเป็นเหมือน เหมือน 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 เหมือนเหล็กนะครับ หนักๆนิดนึงนะครับ อันนี้ นี่ วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัว อ่า สีก็จะออกเป็นชมพูอ่อนๆนะครับผม เป็นสีเหมือนสีนึก ชมพูอ่อนๆเขาก็จะไล่ไล่ระดับนะครับ ของ ของตัวเรซินนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นตัวนะครับผม ปิดไว้ก่อน ชิ้นเขาอาจจะแบบห่อมาแน่นหนามากเลยนะครับผม ตอนแรกนึกว่าจะเสียหายเพราะข้างกล่องมันมี มีบุบ บุบนิดหน่อย ตื่นเต้นมาก รอมานานมากเลยรุ่นนี้ ต้องค่อยๆ วิทำไมได้ตัว ตัวเปลือยมา งง ทำไมได้ตัวเปลือยมาเมื่อกี้นี้ อันนี้เป็นชุดของเขา อันนี้เป็นตัวเปลือย งงมาก แกะกันสดๆเลยนะครับเนี่ย นี่ อันนี้ก็เป็นฐานนะครับ ต่อจากฐานอยู่ นี่ สวยไหม สวยมาก ตรงชมพูนี้ก็จะเป็นใสๆนะครับผม ตรงนี้ก็จะเขาก็จะเพ้นเป็นสีออกทองทองไล่ระดับ นี่ หยิบไม่ถูกเลย ตื่นเต้น อันนี้เป็นหน้า เป็นหน้าของ Sailor Moon นะครับ อันนี้เป็นหัวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า ตรงนี้นะครับผม เป็นคลิปแรกที่ผมมารีวิว อาจจะตื่นเต้นไปนิดหน่อยนะครับผม อันนี้เป็นผมของของน้อง อุ๊ย กลัวหัก ผมของน้อง ติด นี่ อันนี้ผมข้างหนึ่งนะครับผม แล้วก็อีกข้างหนึ่ง นี่อีกข้างหนึ่ง กว่าจะได้มานี่ผมตามแล้วตามอีก นึกว่าจะไม่ได้แล้ว พอได้มาก็ตื่นเต้น อยากมารีวิวให้เพื่อนๆดู นี่กระทาจ้า กระทา สวยมากอ่ะ นี่เป็นกระทานะครับผม มีอะไรอีก อ๋อ อันนี้เป็นพลาสติกที่เขาตั้งของไอ้นี่เอาไว้ครับ ของป้าย ก็จะตั้งตั้งตรงนี้นะครับ ดูซุกซ่อนอีกเยอะแยะ อันนี้เป็นดอกไม้นะครับ เหมือนดอกซากุระ นี่ อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูเลยนะ หยิบมาเลยว่ามันมีอะไรเสียหายหรือเปล่า งานเรซินก็คือว่าต้องระวังนิดนึง อันนี้น่าจะเป็นอะไรอะดินหรือเปล่า วางไว้ก่อน นี่ครับผม อีกดอกหนึ่งอ๋อ น่าจะเสียบเอาไว้กับอันนี้แน่เลย อ่ะ วางไว้ก่อน เดี๋ยวหาย นี่ก็อีกดอกหนึ่งครับ น่าจะเป็นดอกซากุระนะครับ นี่ ก็รีวิวแบบ ธรรมดาธรรมดาเนอะผมเป็น เพิ่งจะรีวิวครั้งแรก ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรมาอัปเดตหรือว่าจะมีของเล่นชิ้นใหม่ๆก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอันนี้เป็น อี พี แรก นี่โบสวยมาก โบใหญ่มาก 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 ติดผมเราได้หรือเปล่า น่าจะครบแล้วล่ะ อืมไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับว่า น้องจะเป็นอ้ามีลืมรองเท้า เกือบลืมเกือบลืมรองเท้า นี่รองเท้ารองเท้าบูสวยมาก ผมลืมบอกไปว่าอันนี้เป็นของค่ายเอ่อ Moon Glow นะครับผม สั่งพีไปตั้งแต่เดือนธันวาหกสิบสี่เพิ่งได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อเอ่อเดือนมิถุนา หกหก ปีกว่า เนาะ ปีกว่าตัวนี้ นานมาก งงว่าทำไมเขาให้ตัวเปลือยมาด้วยอ่ะ เขาแถมมาให้หรือเปล่า แถมน้องมาให้หรือเปล่า เดี๋ยวขอวางตัวเปลือยไว้ก่อนนะครับ อันนี้เราก็จะเริ่มต่อกันเลยนะครับผม ประกอบเสร็จแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างครับสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะ นี่ มาดูรายละเอียดกันนะครับ ข้างหลัง จะเป็นโบใหญ่ๆนะครับหุ้มกับตลับแปลงร่างนะครับผมตัวฐานจะเขียนว่า เอ่อ Sailor Moon Super นะครับอันนี้ก็จะเป็นร่างของ Super Sailor Moon เป็นชุดของเขานะครับแล้วก็ถือกระทา เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ นี่ สวยงามมากสมกับการรอคอยมากเลยนะครับ รอคอยมานานแสนนาน สเกลของของ Super Sailor Moon จะอยู่ที่หนึ่งต่อหกนะครับความสูงอยู่ที่สามสิบห้าเซนติเมตร อ่าสวยงามมาก
A few moments later.
ไงกันบ้างครับกับ Sailor Moon Super Sailor Moon ของค่าย Moon Glow Studio สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย